ตอนที่ 21 ศึกเมืองอ้วนเซีย ค่ายเตียวซิ่ว
รายงานท่านแม่ทัพ โจโฉยกทัพ 15,000 เคลื่อนพลถล่มท่านแน่
นายท่าน โจโฉยกทัพมหึมาหมายถล่มกองทัพของเรา เราไม่มีสิทธิ์ต่อกรด้วยแน่ รีบยอมแพ้ซะเถอะ
ตกลง
เหมือนเรื่องน่ายินดีเลย ยกทัพมาทำไมให้เมื่อยนี่
เย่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  ข้าเตียวซิ่วน้อมคารวะท่านโจโฉ ใครเชิญท่านมาพำนักณที่เมืองอ้วนเซียขอให้ท่านโจโฉมีสุขภาพและพลานามัยที่ดีอยู่ไปร่มโพร่มไทรของพวกเรา
ปากหวานนะ
วันนี้ก็เมาแล้วใครขอตัวกลับไปพักผ่อน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคออ่อนก็ไปนอนก่อนเถอะส่วนข้ามันคนคอแข็ง
เช่นนั้นเชิญท่านสำราญตามอัธยาศัยเถิด
น่าจะมีสาวๆมาคอยดูแลนายท่านสักคนนะ
จัดสิจัดสิ
ไวเลย
เมื่อวานก็เห็นหญิงงามผู้หนึ่งทราบภายหลังว่าเป็นภรรยาใหม่ของท่านเตียวเจ
ก็เป็นอาสะใภ้ของเตียวซิ่วสิไป
ถ้าหากว่าท่านอาไม่สนใจข้าก็จะมองหญิงอื่นให้ในโอกาสหน้าก็แล้วกัน
ไปนะหมายถึงไปเอามา
โอ้โห
มันจะไม่เหมาะนะนายท่าน
โจอันบินไปจัดมาให้ไวให้ไว
อาฮ่าท่านอาโปรดทัศนา
<laughs> คารวะนายท่าน
โอ้นี่เจ้ารู้จักเขาไหม โอ้ยน่ารัก นี่ข้าเห็นแก่เจ้าหรอกนะถึงยอมให้เตียวซิ่วเข้ามาสวามิภักดิ์หาไม่แล้วข้าคงต้องสังหารเขาไปแล้ว
<laughs> เป็นพระคุณหาที่สุดไม่ได้แล้วนายท่าน
แล้วเจ้าคิดจะตอบแทนข้ายังไงเล่า
<laughs> ทุกอย่างที่นายท่านต้องการเจ้าค่ะ
ทุกอย่างที่ข้าต้องการเลยเหรอ
<laughs> เจ้าค่ะ
คือว่าก่อนนอนเนี่ยข้าต้องมีคนตบก้นแล้วก็เกาคางด้วยนะข้าติดมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
เย้ ไอ้โจโฉ ไอ้สารแล้ว
เบาไว้นายท่านอย่าลืมว่าบัดนี้เราคล้ายกับเชลยศึกของโจโฉนะทำการใดมันต้องคิดให้รอบคอบก่อน ทั้งโจโฉก็ยังมีเตียนอุยอารักขาอยู่ผู้ที่ไม่มีกิจห้ามเขาเด็ดขาดมีการตรวจตาเข้มงวดยากที่จะลงมือด้วย
ข้ามีวิธีกำจัดเตียนอุย
จริงเหรอ
สวรรค์โปรดเราแล้ว
ถึงเตียนอุยจะมีเรี่ยวแรงมากยากจะหาผู้ใดเสมอได้แต่ที่น่าเกรงขามอยู่ที่ทวนคู่ของมันเท่านั้นขอท่านจงเชิญเตียนอุยมามอมเหล้าข้าขออาสาปลดอาวุธทวนคู่ของมันเอง
จัดงานเลี้ยงปลดทวนคู่ เชิญท่านขุนพลเตียนอุย คารวะท่านขุนพลเตียนอุยหนึ่งจอก
<laughs> หนึ่งจอกน้อยไปเขาว่าดื่มกับคนรู้ใจพันจอกไม่รู้จักเมา
ด้วยความยินดีเด็กๆจัดเหล้าหนึ่งไหให้ท่านขุนพล
เจ้า ไหหรือโอ่งเนี่ย เชิญท่าน
เตรียมพร้อม
ขอแจมหน่อยเถอะ
เลียนนายท่านมีไฟลุกไหม้ค่ายเราทุกด้านเลยขอรับ
อ้าวแล้วท่านเตียนอุยล่ะ
ไม่มีใครเห็นเลยขอรับ
เสร็จโจร
รีบหนีทนายท่าน
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยแล้วทวนข้าล่ะอยู่ไหน
รายงานนายท่านโจงั่งบุตรชายท่านและโจอันบินหลานชายของท่านตายในสนามรบและบัดนี้อีกิมทรยศต่อนายท่านด้วย
ฮะทรยศยังไง
อีกิมยกทหารเข้ามาเข็นฆ่าทหารในกองทัพของท่านแห่หัวต้นครับ
เป็นความจริงนายท่าน
รายงานนายท่านทัพของแม่ทัพอีกิมตีทัพเตียวซิ่วได้ชัยชนะงดงามขอรับ
อ้าวแล้วไหนว่าอีกิมนั่นเป็นกบฏไงเล่านี่มันหมายความว่ายังไงเรียกอีกิมมาพบข้าเดี๋ยวนี้
คารวะนายท่านทหารใต้บังคับบัญชาของท่านแห่หัวตุ้นออกเที่ยวปล้นสะดมตีชิงทรัพย์สินราษฎรด้วยเหตุนี้ข้าจึงต้องยกทัพไปกำราบพวกนั้นซะ
ก็แล้วทำไมท่านถึงไม่รีบมาแจ้งเรื่องนี้ให้ข้าทราบก่อน
ก็ขณะนั้นทัพของเตียวซิ่วน่ะยกมาประชิดถ้าข้าไม่เตรียมทัพให้พร้อมสับจะไม่อาจรับมือศัตรู
เยี่ยมเมื่อเกิดระส่ำระสายนายทัพยังสามารถควบคุมกำลังตั้งมั่นอยู่ได้ทั้งยังพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นชัยชนะได้แม้ขุนทัพทั้งปวงแต่โบราณมาก็ไม่สามารถมีใครเทียบท่านได้เลยปูนบำเหน็จ11 ขั้นตายในหน้าที่
ยังไม่ตายขอรับนายท่าน
ท่านแห่หัวตุ้นถ้าไม่สามารถคุมทหารให้อยู่ในวินัยได้ครั้งหน้าได้กลับบ้านกินข้าวลิงแน่
ขอบคุณนายท่านที่ละเว้นโทษ
แล้วโจโฉสั่งให้ประกอบพิธีเซ่นไหว้ศพเตียนอุย
บุตรหลานของข้าตายไปยังไม่เสียดายเท่าเสียท่านเตียนอุยเลย
วันรุ่งขึ้นโจโฉสั่งเลิกทัพกลับพระนครฮูโต
ทูตจากลำหยงของอ้วนสุดขอเข้าพบท่านลิโป้ขอรับ
เชิญเข้ามา
ท่านอ้วนสุดนายของข้าจะตั้งตนเป็นฮ่องเต้ในไม่ช้านี้บุตรชายของท่านอ้วนสุดก็จะได้เป็นองค์รัชทายาทฉะนั้นในภายหน้าบุตรสาวของท่านก็จะได้เป็นฮองเฮาขอท่านลิโป้จงรีบส่งตัวบุตรสาวไปถวายต่อท่านอ้วนสุดเถิด
ไอ้อ้วนสุดไอ้โจรกบฏเฮ้ย แต่ตันเต็งไปเบิกตัวหันอินถูกของอ้วนสุดคนก่อนที่ข้าจองจำไว้คุมตัวไปฮูโตเพื่อให้ท่านโจโฉพิจารณาโทษมัน เพื่อเป็นการยืนยันว่าข้าขออยู่ฝ่ายท่านโจโฉพร้อมร่วมมือกับท่าน และจะขอให้ท่านถือหนังสือนี้เพื่อขอให้ท่านโจโฉช่วยกราบทูลแต่งตั้งข้าเป็นผู้ว่าราชการแคว้นซีจิ๋วด้วย
น้อมรับคำสั่งนายท่าน
ที่เมืองฮูโต
ท่านตันเต๋งเชิญดื่ม
ท่านลิโป้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้สร้างสายสัมพันธ์กับท่านโจโฉเพื่อร่วมทำลายแผนการของอ้วนสุดในภายหน้า
นับเป็นบุญของลิโป้ที่ได้พ่อลูกแซ่ตันมารับใช้
พูดแล้วเจ็บใจเดิมทีข้าและพ่อรับใช้ท่านโตเกียมเจ้าเมืองสีจิ๋วต่างหาก มันเข้ายึดสีจิ๋วข้าและพ่อจึงจำใจต้องอยู่ด้วย
ท่านสองพ่อลูกอยู่ในซีจิ๋วย่อมรู้แจ้งในจิตใจของลิโป้แล้วคนอย่างลิโป้เนี่ยจะเลี้ยงไว้นานไม่ได้
ถูกของท่านแล้วลิโป้เหมือนหมาป่าถึงเป็นคนเก่งกาจแต่หาสติปัญญามิได้เห็นควรแล้วที่ท่านจะกำจัดมันซะโดยเร็วจึงจะเป็นคุณต่อแผ่นดิน
เป็นบุญของชาติแล้วที่มีพ่อลูกเช่นท่าน
หากท่านคิดอ่านประการใดแล้วข้าจะคอยช่วยเหลืออยู่ในซีจิ๋ว
เติมสวยให้ตันกุยบิดาท่านอีก 2,000 ตาลและแต่งตั้งท่านเป็นเจ้าเมืองกองเหลง
ขอบคุณท่านโจโฉ
เฮ้ยเรื่องลูกสาวของลีโป้ไปถึงไหนแล้ว
ลิโป้ประหารทูตที่ส่งไปแถมยังส่งหันอินไปให้โจโฉประหารอีกด้วยขอรับนายท่าน
ยกทัพ10,000แบ่งเป็น7ทัพโอบล้อมตีทุกเมืองของซีจิ๋ว ที่เมืองซีจิ๋ว กองทัพ10,000มาตั้ง7สายจะรับมือยังไงไหวเล่า
เรื่องนี้ไม่ยากหรอกภัยพิบัติมาถึงซีจิ๋วครั้งนี้เพราะว่าตันกุยตันเต๋งสองพ่อลูกหวังจะเอาลาภยศจากโจโฉเพราะฉะนั้นขอให้ท่านส่งหัวสองพ่อลูกนี้ไปให้อ้วนสุดอ้วนสุดก็จะเลิกทัพกลับไปเอง
เจ๋ง ทางสว่างเห็นได้ชัดส่งคนไปจับตันกุยและตันเต๋งมา จะขอแจ้งให้ทราบก่อนตายว่าเป็นเพราะท่านยุยงข้าจึงทำให้ซีจิ๋วมีเพศภัยใหญ่ในครั้งนี้เพื่อเห็นแก่ประโยชน์สุขส่วนรวมข้าจึงขอศีรษะของท่านสองคนเพื่อมอบแก่ท่านอ้วนสุด
แค่กองทัพยอดแย่ของอ้วนสุดก็ทำให้ท่านวิตกจริตที่จะฆ่าผู้ที่มีพระคุณทั้งๆที่เป็นโอกาสจะจัดการกับอ้วนสุดแล้ว
ง่ายดายขนาดนั้นเลยเหรอถ้าท่านมีอุบายสามารถเอาชนะศึกได้ข้าจะไว้ชีวิตพวกท่าน
เมื่อฟังแผนการของข้าแล้วแม้แต่เด็กปัญญาอ่อนก็ยังสามารถพาซีจิ๋วพ้นภัยได้เลย
ไหนลองว่ามาให้ฟังสิ
ช่วยแก้มัดก่อนได้ไหม
ต้องแก้ด้วยเหรอ
คือช่วงอธิบายขอออกลีลาประกอบบทหน่อย
โอเค จัดให้
กองทัพอ้วนสุดมีทหารมากมายก็จริงแต่หาระเบียบวินัยไม่ได้
โอ้โหลีลา
แต่ถ้าไม่สำเร็จเขายังมีอุบายอีกอย่างนอกจากจะรักษาเมืองไว้ได้แล้วยังสามารถจับตัวอ้วนสุดได้อีกด้วย หันเซียมกับเอียวหองสองคนนี้เดิมทีเคยรับราชการราชวงศ์ฮั่นมาก่อนด้วยกลัวอาญาของโจโฉจึงเข้ากับอ้วนสุดเพียงท่านเขียนจดหมายไปชักชวนคนทั้งสองจะต้องลิงโลดมาเข้ากับท่านอย่างแน่นอน
ลิปโป้มีจดหมายไปถึงหันเซียมและเอียวหองโดยให้ตันเต็งถือจดหมายไปและให้ทหารถือไปบอกโจโฉที่ฮูโตและที่อีจิ๋วของเล่าปีอีกฉบับด้วย
ท่านโจโฉรับปากร่วมมือกับท่านแล้วขอรับ
ท่านเล่าปีรับปากจะร่วมมือกับท่านแล้วขอรับ
หันเซียมยอมร่วมมือกับท่านและยังจะเกลี้ยกล่อมเอียวฮองให้มาเป็นพวกด้วย
จัดทัพขยี้อ้วนสุด เชิญติดตามต่อในตอนหน้านะขอรับ